สวัสดีครับกลับมาพบพ้อผมอีกคือเก่าครับกับบ่าวเป้วิถีอีสานช่องวิถีอีสานอีสานอินดี้ครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำนะครับเด้อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมเฮ็ดลงแล้วก็ สิได้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็สิพา มาเฮ็ดด้วงครับเฮ็ดด้วงดักหนู หรือว่าคันภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นว่ากับกระบอกนะครับเนาะ แต่ว่าภาษาภาคกลางก็เอิ้นว่าด้วงนะครับ เฮ็ดจากท่อเนี่ยครับท่อ PVC นะครับเนาะ ท่อประปา ว่าง่ายๆก็ท่อประปา นะครับ สำหรับ ไอ้อุปกรณ์อุปกรณ์ก็ สิมี ไม้นะครับเนาะเนี่ย คันนะครับเนาะคันไม้นี่ ยาวอยู่ประมาณจัก ผมขอ 15 10ยาวอยู่ประมาณจัก65เซนนะครับเนาะ ประมาณ65เซน นะครับ เราให้มันโก่งได้จั่งซี้ครับเด้อ ให้มันโก่งได้ โก่งได้จั่งซี้65เซนนะครับเด้อไม้นี่แล้วก็มี สลักนี่นะครับสลักนี่เอาไว้ถ้าเกาะเวลาหางประมาณนี้นะครับเด้อ แล้วก็มีลวด2อันตัดมา13เซนนะครับเนาะความยาว13เซนลวด แล้วก็ ท่อ PVC นะครับเนาะ ท่อ PVC ตัดมาความยาวนี่11เซนนะครับเด้อ11เซนแล้วก็มาเจาะรูข้างล่างนี่ ให้มันเป็นแบนๆนี่วัดเข้ามาจากขอบนี่3เซนนะครับเด้อ3เซนแล้วก็เจาะนะครับ เพื่อเอาคันเสียบนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับเนาะฝั่งตรงข้ามก็มีรู เนี่ยวัดเข้ามาจากปลายนี่ประมาณเซนหนึ่งเจาะรู3รูจั่งซี้นะครับเนาะ อย่างที่เห็นนะครับเนาะ แล้วก็ วัดเข้ามาจากรูนี่6เซน มาเจาะรูนี่อีกรูหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ผ่าขอบ นี่นะฮะแต่ว่าอย่าให้ผ่าสุดผ่าประมาณนี้ครับให้เกินครึ่งแหน่จักหน่อยว่าง่ายๆซะครับ เกินครึ่งแหน่จักหน่อยจากนี้มาฮอดนี้นะครับประมาณ ผ่ามาจั่งซี้ มันก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็มาเริ่มก็เหลืออีกอย่างหนึ่งเชือกครับ เชือก มาเริ่มกันเลยครับมาเริ่มเฮ็ดกันเลย ขั้นแรกนะครับเนาะ ลวด ดัดให้มันโค้งลงก่อนครับ จั่งซี้เลยครับเฮ็ดให้เห็นกัน จะๆเนาะ ปึ๊บ ก็มาสอดเข้ารูนี่ครับบัด สอดเข้ารู กดลงไป นะครับ ประมาณนี้นะครับเด้อ ประมาณนี้ แล้วก็จับ ลวดนี่หักกลับออกมาข้างหน้ามันนะครับ บิดขึ้นเทิง บิดขึ้นมาให้มันได้รูปนี้นะครับเนาะ แล้วก็ มาตัดออกให้มันเหลืออยู่แค่พอเราสิพับมานี่ได้นะครับเนาะ นี่ครับตัดออกสิ แล้วก็ พับนะครับ ใส่คีมนะครับเด้อ มันแข็งแน่อยู่ได้ลวดนี่ นี่ พับให้มันลงมาสิครับเนี่ย พับมามันก็สิแน่นนะครับแน่นบ่ขยับ ก็เอาคีมกดเข้าให้มันแน่นๆไว้ แล้วก็ต่อไปอีกลวดเส้นหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้เราเฮ็ดหม่องเกี่ยวเหยื่อนะครับเนาะ วิธีเฮ็ดก็คือบิดนะฮะ บิดลวดนะครับเด้อ เนี่ยบิดจังซี่ แล้วก็กดเข้าแห้งๆมา คีมคาบเข้าครับ นี่เลย เฮ็ดให้เห็นกันจะๆเด้อครับเด้อ จังสิบ่งง เลยครับ นี่ฮะให้มันตรงๆสิเนี่ย แล้วก็ ดัดตัวนี้ครับงอมาทางนี้นะครับเด้อ เราสิเฮ็ดหยังตัวนี้เราเฮ็ดหม้องเกี่ยวเหยื่อครับ เพราะว่าดักด้วงนี่มันต้องเอาเหยื่อใส่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ส่ำนี้ก็เกี่ยวได้แล้วเหยื่อเอาเหยื่อเกี่ยวนี่นะครับเนาะ ต่อไปฮะก็มาสอดเข้ารูนี่นะครับ รูที่เราสิเฮ็ดเจาะไว้นี่แหละ สอดเข้าไปเลยครับสอดจากข้างในกระบอกออกมาครับ สอดออกมาสิ ปึ๊บมันสิอยู่ประมาณนี้นะครับเด้อ จากนั้นครับ เราก็สิล็อกมันไว้นะครับด้วยการบิดหัวมันไปทางข้างหน่อยนึงปึ๊บ ครับเด้อบิดจังซี่เด้อ แล้วก็งอครับ นะครับงอให้มากสิ ให้มันเป็นบ่วงไว้ครับบอกง่ายๆให้มันเป็นบ่วงไว้ ใส่คีมซอยครับมันแข็ง ประมาณนี้ครับ กดเข้าแหน่จักหน่อยให้มันงามๆนะครับก็สิเป็นจั่งซี้เอามาตัดปลายตรงนี้ออกมาปลายตัวที่มันเหลือยาวๆนี่ตัดออกซะ นี่นะครับก็ได้มาอย่างนี้ สวยงามครับสวยงาม เฮ็ดบ่ยากปานใดนะครับเด้อเฮ็ดบ่ยากก็ ไผอยากเฮ็ดก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับเนาะ เรียบร้อยครับ นะสำหรับอุปกรณ์ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับเนาะ เราเอาคันใส่มันคันนี้เราก็เสียบเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะครับเจาะให้มันแบนๆหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ เสียบเข้าไปจั่งซี้นี่ครับ กดเข้าไป มันสิออกมาในลักษณะนี้เด้อ ปื๊ดสิ ต่อไปครับเชือกคราวนี้ ใส่เชือกครับ เชือกเราก็เอานี่นะครับร้อยเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้มันเหลืออยู่รูหนึ่งนี่เห็นอยู่บ่ พอเราเจาะไว้3รูร้อยเข้าไปปุ๊บนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ออกมาทางไหน ฝั่งนี้เราออกมาตามที่เราผ่านี่นะครับเนาะ เอาออกมาในห้องหม้องห้องที่เราผ่านี่เลยนะครับเด้อ คนสิถามว่าผ่าไว้เฮ็ดหยังครับผ่าไว้เอาไว้ถ้าหนีบเชือกนี่นะครับหม้องผ่านี่เอาไว้หนีบเชือก มันก็สิออกมาห้อยเราผ่ามันสิแล่นขึ้นมาพี้ได้นะครับเนาะ จากนั้นนะครับเราก็มามัดเชือกนี่ติดกับเสานี่ กับเสาตัวนี้นะครับเนาะ ครับผมขอมัดเชือกก่อน มัดจั่งใดก็ได้ครับพี่น้องว่าแต่มันอยู่ มัดให้มันอยู่ บ่ให้มันหลุดนั่นล่ะ มัดเรียบร้อยครับมัดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับเนาะ เรามาเอาตัวนี้มัดใส่เชือกโดยการกะนะครับกะว่า บ่วงเราหางแล้วให้มันเต็มรูกระบอกจั่งซี้นะครับเนาะ ให้มันเหลือขึ้นมาเทิงๆแหน่จักหน่อยประมาณนี้เราก็เอามามัดไม้ตัวนี้ใส่ ไม้สลักครับไม้สลักมัน มัดจั่งใดก็ได้นะครับเด้อว่าแต่ให้มันอยู่เด้อ ขอเพียงแค่ว่าให้มันอยู่อย่าให้มันหลุดอย่าให้มันเลื่อนครับ ผมก็สิมัดให้มันแน่นๆ เดี๋ยวมันสิเลื่อนครับ เรียบร้อยครับ ได้ออกมาจั่งซี้แล้ว มัดจั่งซี้นะครับเนี่ย หม้องตัวนี้สิเป็นบ่วง ตัวนี้สิเป็นสลักครับ จากนั้นนะครับ ดึงขึ้นมามัดใส่ปลายคันไว้ครับเชือก ขอตัดเชือกก่อนครับ โอ้ ลมก็แรงครับ มัดครับ มัดใส่ปลายคันไว้ โดยการให้มันตึงๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ อย่าให้มันโก่งแรงหลาย เอาแค่พอตึงๆนะครับเนาะ แค่พอตึงๆ เพราะว่าเวลาเราหางมันก็สิโก่งลงอีกนะครับ มัดไว้ครับ มัดให้อยู่ครับ มัดให้อยู่บ่ให้หลุด บางจังหวะก็สิบ่เห็นเด้อครับกล้อง เพราะว่าเวลาผมมัดเชือกมันมัดยาก เรียบร้อยครับ นี่เป็นอันว่าเรียบร้อยเลย นี่ จากนั้นนะครับ เวลาหางเราจะดึงตัวนี้ลงมาครับ ปึ๊บ กอนี่ปั๊บครับ แล้วก็เอามาเกาะใส่ตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงบ่วงลงมา ครับ ดึงบ่วงลงมาเลย ไอ้ตรงที่เราผ่าไว้นี่นะครับ ที่เราจะเอาบ่วง ให้มันหนีบบ่วงไว้ว่าซั่นซะครับ มันจั่งสิบ่หลุดหนี เวลาหนูมันมุดเข้าไปกินเหยื่อปุ๊บ บ่วงเรามันจั่งสิบ่บิดหนีว่าซั่นซะ ให้มันอยู่ทรงเดิมนะครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เวลาหางเนาะ เนี่ย อันนี้สิเป็นเชือกเราสิอ้อมอยู่ปากรูนี่ครับ เวลาเหยื่อเราก็สิเอาเกี่ยวใส่กับเหล็กตัวนี้ไว้ ตะขอที่เราเฮ็ดหม้องเกี่ยวเหยื่อ เวลาหนูเข้าไปกินนี่สัญชาตญาณของมันนี่คือ มันกินแล้วมันสิลากเหยื่อออกมาข้างนอกอยู่แล้วครับ คันมันเข้าไปข้างในมันสิคาบปุ๊บดึงเหยื่อออกมาปุ๊บ ตึ๊ด ลั่นทันทีครับ เรียบร้อย เนี่ยครับ กับกระบอกหรือว่าด้วง แบบบ่ได้ใส่ยางยืดครับ ใส่คันไม้ไผ่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ